สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนะฮะ คลิปนี้นะครับ จะมาพูด ถึงเรื่องหัวข้อ เพาะไก่ ไม่ได้เก่งทุกตัวนะครับ พี่น้องครับ จะเป็นสายพันธุ์ไหน จะเป็นเชิงชนไหน จะเป็นเหล่ากอไหนก็แล้วแต่นะครับ เรื่องของการพัฒนา แม้จะไม่มีการหยุดยั้งนะครับ มีการพัฒนาอย่าง อย่างรุดหน้าอย่างก้าวกระโดด สังเกตได้จาก การแข่งขัน แต่เดิมทีนะครับมีการแข่งขัน สิบสองยกบ้าง แปดยกบ้างนะฮะ มาจนถึงในยุคปัจจุบันนะครับ มีห้ายกมีหกยกสี่ยก สามยก แล้วก็ มีชนะกันใน ยกเดียว หรือสองยก ก็แสดงให้เห็นว่าการพัฒนา ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ดีขึ้น ไก่เก่งขึ้นสามารถชนะกันได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ก็ตามหัวข้อที่คุยนะครับที่ได้ตั้งเอาไว้ว่าการเพาะพัฒนาเนี่ย ไม่เก่งทุกตัวนะครับ จะเป็นเหล่าไหนจะเป็นสายพันธุ์ไหน เชิงชนไหนซุ้มฟาร์มไหนก็แล้วแต่ เพราะพัฒนาลูกเพาะออกมาแล้วเนี่ย ไม่เก่งทุกตัวนะครับ อันนี้คือความเป็นจริงนะครับ เพราะว่า จากร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จากร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้ได้ไก่เก่งทั้งร้อยเลยนะ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เป็นไปได้ ผมไม่ยากอะนะ สัก หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้มันดีนะฮะสัก สามสิบ เสียเนี่ยก็ถือว่าสุดๆแล้วนะสุดยอดแล้วนะครับ กับเหล่ากอนั้นๆนะกับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั้น ถ้ายิ่งได้แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าโอ้โห สุดยอด ของสายพันธุ์ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ดังนั้นนะครับการที่เราจะ แบ่งไก่เนี่ยนะ ซื้อไก่นะครับ โดยเฉพาะ ซื้อไก่ที่เป็น ไก่วัดดวง ไก่เล็ก หรือไก่รุ่นก็แล้วแต่นะครับที่ยังไม่เห็นเชิงชนที่ยังไม่เห็น ฝีไม้ลายมือ นะครับ อัตราเรื่องของความเสี่ยงในการลงทุนมันจะมี ทุกคนนะครับมีค่อนข้างสูง นะ ดังนั้นนะครับจำเป็นนะครับ ที่เราจะต้อง ใช้ความ พินิจ วิเคราะห์ ศึกษาแล้วก็ดูนะฮะ ให้มันเยอะๆนะครับ ใช้เวลาสักนิดหนึ่ง ศึกษาเหล่าศึกษากอศึกษา การจ่ายลูกของพ่อแม่พันธุ์ต้นเหล่า นะ เพราะว่าเรื่องของ อัตราความเสี่ยงในเรื่องของ การที่จะถูกตัวที่มันไม่เก่งเนี่ยมันมีนะครับมันมีโอกาส แล้วเราจะต้องทำยังไงนะครับ ถ้าอัตราความเสี่ยงมันมีเราจะต้องทำยังไง ก็มีทางเดียวนะครับก็คือต้อง ต้องดูเหล่าดูกอ ต้องศึกษา ใช้การวิเคราะห์นานๆนะครับ นะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย พ่อพันธุ์นะครับ ก็ขอให้เราได้เห็นฝีมือ <coughs> ฝีแข้งเป็นอย่างน้อยนะครับให้เห็นฝีแข้งเป็นอย่างน้อย นะยิ่งถ้าได้ ตัวที่มีไฟ นะครับเป็นเครื่องการันตียิ่งหลายๆไฟก็ยิ่งดีนะครับ ถ้าไม่มีไฟก็ให้เห็นฝีมือลายมือ เห็นเชิงชนเห็นฝีแข้ง นะ ก่อนที่เราจะ แบ่ง ลูกแบ่งหลานแบ่งสายพันธุ์มานะครับ เพราะว่าบางตัวที่เราไม่เห็นฝีแข้ง เป็นไก่หนุ่มที่ไม่เห็นฝีแข้งเลยนะครับนำมาทำพ่อไก่และเราแบ่งตัวมาเนี่ยอัตราความเสี่ยงมันก็จะ สูงนิดนึงนะครับ เพราะเราไม่รู้เลยนะฮะว่า พ่อจะเก่งหรือไม่ จะมีเชิงชนลักษณะใดนะครับ เพราะความเป็นจริงเนี่ย การเพาะไก่ให้มันเก่งได้ทุกตัวเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วก็ ในพ่อหนึ่งนะครับในพ่อหนึ่งเนี่ย ลักษณะเชิงชนโอเคอาจจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับแต่ความเก่งไม่เท่ากันแน่นอนนะ ลูกพ่อเดียวกันแม่เดียวกัน นะในแต่ละรุ่นหรือรุ่นเดียวกันนะครับเรื่องของความเก่งกาจ เรื่องของสปีดขาเรื่องของความดุดัน มันก็จะ แตกต่าง กันออกไปนะครับอาจจะมีเก่งมาก เก่งแล้วก็มี พอใช้ นะครับ ในรุ่นเดียวกันหรือว่าใน คอก ถัดไป ดังนั้นนะครับ การที่เราจะ ทำการแบ่ง โดยเฉพาะเรื่องของการวัดดวง มันมีอัตราความเสี่ยงในเรื่องของ ความเก่ง ที่เราจะต้องวัด นะ ก็ต้องให้เราได้ใช้ ดุลพินิจนะครับดูตั้งแต่ ต้นเหลามาเลยนะครับ จะดีนะก็ค่อยศึกษา ความเสี่ยงมันมีนะฮะแต่ว่าก็ อาจจะเสี่ยงน้อยนะครับ เพราะว่าจากต้นเหลาที่ เคยใจลูกใจหลานได้ดีนะครับ มันก็จะดีนะก็จะดีเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็คงจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับมันก็อยู่ที่ ดวงของเราด้วยนะครับเพราะว่า ไก่รุ่น ไก่เล็ก เป็นการวัดดวง นะครับ ดังนั้นถ้า พ่อแม่ ฝีไม้ลายมือดี เชิงชนดีฝีแข้งดีความดุดัน ดี โอกาสที่ลูก จะตามนะครับ ตามพ่อตามแม่ ก็จะดีตามไปด้วย อ่า มันก็ นำเรื่องนี้นะครับมาเล่าสู่พวกเราได้ฟังกันนะครับ เพราะว่ามันจะมี <coughs> อีก กลุ่มหนึ่งนะครับซึ่ง ทุนทรัพย์ อาจจะไม่พร้อมนะครับอาจจะมีไม่เยอะนะ อาจจะมีไม่เยอะมีไม่มาก แต่อยากได้สายพันธุ์ ที่มีเชิงชนที่เราชื่นชอบ ก็อาจจะซื้อเป็นไก่วัดดวงอาจจะเป็นจานจองลูกไก่ซื้อลูกไก่มา อย่างนี้นะครับโดยทุนทรัพย์ที่มันจำกัด ถ้าคนที่มีทุนทรัพย์สูงมีความพร้อมในเรื่องของทุนเนี่ย เราไม่ว่ากันอันนั้นเราสามารถสรรหา ตัวที่เห็นเชิงเห็นฝีไม้ลายมือหรือมีไฟมาแล้วนะครับสามารถ นำ ซื้อหามาเลี้ยง ซื้อหามาทำต้นเหล่า มาทำสายได้แต่คนที่มีทุนทรัพย์น้อยนะครับ กำลังน้อย นะ คนที่เป็นซุ้มเป็นฟาร์มระดับ รากหญ้านะฮะบ้านนอกคอกนา ซึ่งเงินไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ จะต้องอาศัย การจองลูกไก่การซื้อแบบวัดดวงตั้งแต่เล็กนะครับ หรือไก่รุ่น ที่ยังไม่เห็นฝีไม้ลายมือ อันนั้นก็สำคัญนะครับ สำคัญ เรื่องของ สายพันธุ์ สำคัญเรื่องของฝีไม้ลายมือ ของพ่อ นะ แม่ดูไม่ออก แต่ให้ดูต้นสายนะครับเพราะว่าแม่พันธุ์บางตัวอาจจะไม่เห็นฝีแข้ง นะครับแต่ว่าพ่อพันธุ์เนี่ยถ้าเป็นไปได้เอาจากพ่อพันธุ์ที่เห็นฝีแข้ง ลักษณะเชิงชนนะครับ ฝีแข้ง เชิงชน ความดุดัน ความกระหายที่อยากจะพิชิตคู่ต่อสู้นะครับมันต้องมีให้เราได้เห็นนะครับ บางตัวฝีแข้งอาจจะดีนะครับ แต่ความดุดันยังไม่พอสเต็ปขายัง ช้า ยังไม่ขยับยังไม่ไป ยังไม่ ดันยังไม่เร่งนะ มันก็ยังไม่สุดนะครับ เหลือแข้งดีแล้ว เชิงชนดีแล้วเหลี่ยมดีแล้วนะครับ จะเป็นเชิงชนไหนก็แล้วแต่ ความดุดันต้องมีนะครับแล้วก็ speed ขา step ขาเนี่ย ต้องดีด้วยนะครับ ความดุดันความกระหายอยากจะ พิชิตคู่ต่อสู้ มันมีให้เราได้เห็นนะครับ นะ บางทีการที่มีแข้งดี ตีเข้าอาจจะยังไม่พอนะครับมันจะต้องดูความดุดันดู ความอุตสาหะความเพียรพยายามเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับเล่าสู่พวกเราฟังนะครับ เป็นกำลังใจให้ซุ้มฟาร์ม น้องนุ่งมือใหม่ ที่จะแบ่งปัน สายพันธุ์นะครับโดยการวัดดวงนะฮะ จากซุ้มไหนเหล่าไหนก็แล้วแต่นะครับจะเป็นเชิงชนไหนสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่ นะครับ ให้เราศึกษาข้อมูล สักนิดหนึ่ง ใจเย็นๆนะครับ นะ แล้วโอกาสพลาดมันจะมีน้อย เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นซุ้มเป็นฟาร์ม ใครก็แล้วแต่นะ ไม่สามารถเพาะไก่ให้เก่งได้ ทุกตัว หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ ก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะฮะสวัสดีครับ